เขียนเด้อ
ตายตัวเจ้าคณะใช้บ้านมากกว่า
ครับกราบนมัสการคัรับอาจารย์
คร บกราบนมัสการครับผม
อ่ะเดินเด้อ
มาตามสาวลาวจากอาจารย์น้องรักกันพี่น้องผู้ชม
เออ เออ
มาเมื่อนี้
ลาว
ลาวพัฒนานะครับผมลาวคักๆลาวอีหลีรอพี่น้อง ของอาจารย์น้องรัก คือปู่น้องรักเฮาพี่น้อง
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่เนาะอาจารย์เนาะ
วันที่
ประเดิมบ่ครับ
งวดที่สี่งวดที่ห้าอาจารย์
ประเดิม
นึกประเดิม
ประเดิมงวดแรกแต่ว่า
ประเดิมประเดิม
อืม
เห็นสูตรเข้าหลายงวดแล้ว
ครับผม
โอ้
อืม
เฮ็ด
เขามาหลายงวดแล้วครับอาจารย์
อันนี้เฮ็ดย้อนหลังมาหลายงวดแล้วบ่ครับ
เข้ามาหลายงวด
อืมเอา
วันที่เท่าใด24บ่
24
24มิถุนายนอาจารย์ครับผม
24มิยอ
วันศุกร์ที่24มิถุนายน65
65
ครับผม
โอ้ยต้นซ่าก็มันเป็น
มาจับเบิ้งได้พี่น้องผู้ชม
รับเบิ่งเลย
ลาวพัฒนา
มันเป็นจั่งใดเข้าให้บ่
ครับผม
เดินต่อบ่สูตร
ครับ
เออ
ครับ
ถ้าสูตรเดินต่อก็ได้เฮ
แสดงมันรัก
ครับผม
แม่นครับ
ได้เฮเนาะอาจารย์เนาะ
วันศุกร์24
สูตรจะเดินต่อบ่
ครับ
เพราะว่าเลขคำนวณมีเข้ามีหลุด
เอาคือบ่บอกนำเพิ่นแหน่ ออกเสียงโคราชคักๆนี่ฮ้าย
ลองดูเด้อ
คนหนึ่งเด้อยู่บ้านศรีสุข
0
ญ้อหือผู้ไทย
ลาวพัฒนา
5
ปู่น้องหลักเนาะ
นครพนม จะเว้ากันยังฟังบ่รู้เรื่องเพิ่นสิฟังเขารู้เรื่อง
012นี่หลัก 10บ่ครับ
อ่ะก็บ่ต้องเว้าก็ได้
บ่ใช่แล้ว
ก็ตั้งแอกๆเขาให้เขาเว้าให้แล้ว
567นี่หลักหน่วยเนาะครับเนาะ
มาอยู่ศรีสุขตั้งโดนแล้วเขาก็เว้าลาวบ่ทันได้อยู่ ออกแต่ไทยไทบ้านอย่างเดียว
1 5 1 6 1 7
เลขตั้งหลัก
2 5 2 6
คู่
2 7วิ่ง วิ่งรูด วิ่งรูด1
ครับผม
ลอง
วิ่ง
วิ่งรูดหนึ่ง
อันร่องตัวใดครับ วิ่งรูดวิ่งเน้นหนึ่ง ตัวร่อง มีตัวร่องไหมครับ
งว
เพื่อเอาตัวเดียวแขนเลยป่ะครับ
ดนี้เลขมันบ่ชนกันเหมือนลาวงวดนี้
อืม
แต่เก่ามันจะชนกันมันจะมีตัวเด่นมันจะชนกัน 2ตัว
ครับผม
งวดนี้บ่ชนกัน ตามสูตรเขาเนี่ยมันจะชนกันทุกงวดเลย มีงวดนี้บ่ชน
ครับผม จับคู่
แต่ให้เด่นตัวนี้แหละนี่ ตัวรองตัวคงตัวหนึ่งมันเขาเอาตัวกลาง
ครับผม
อ้อ
เด่นหนึ่ง ร่องหกนะครับ
อันวิ่งรูดบ่ครับอัน
ลอง วิ่ง
วิ่งหลุด
วิ่งหนึ่งร่องหกครับเขียนไว้นั่นนะครับข้างล่าง
อืม
ข้างล่างเขียนหกนั่นเลยครับ วิ่งรูดหนึ่งรองหก แต่ว่าให้เน้นที่หนึ่งมันบ่ครับ
เน้นหนึ่งเน้นหนึ่ง เน้นตัวแดง
ครับ
โอ้ครับ
ลองดูงวดแรก
ครับผม
ครับส่วนจับคู่เลยครับส่วนจับคู่เน้นตัวใดครับเนี่ย
เน้นติดหนึ่งกับติดหกบ่ครับอาจารย์
มีเก้าหางบ่ครับ
ถ้าชนกันก็เอาตัวนี้แล้วเนี่ย
หนึ่งหก
หก
เม็ดเดียวเนี่ย
ชนกันเด้
ครับ
โอ้เน้นให้เม็ดเดียวให้แขนเนี่ย
ถ้าผู้ใดมักรูดก็รูดเลย
มักรูดก็รูดหลักหนึ่งเลยเนาะครับเนาะหลักหนึ่งหลักหก
วิ่งรูดหนึ่ง รอง
ตัวรองกันอยู่ตัวนี้
รองหก
โอ้ตัวรอง
ครับผม
ตัวกันตัวรองคือ26
อ่ะครับพี่น้องครับซี่ งวดนี้เป็นงวดแรกของ
พิจารณาเบิ่ง
อาจารย์น้องรักเข้าพี่น้องผู้ชม
แต่ว่างวดแรกก็จริง แต่ว่าผู้เฮ็ดย้อนหลังมาแล้ว5-6งวดแล้วเนาะครับเนาะ
ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ผู้ใดมักก็จัดไป
กระจัดดิ
ถ้าเน้นให้เน้น 16
บ่มากับพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ใดมัก
อ๋อแคป
ก็เน้นติดหนึ่งกับติดหกเนาะครับอาจารย์เนาะ
แคปหน้าจอเนาะพี่น้องเขาเนาะ
เลขติดหนึ่งกับติดหก
สายรุ่นสายเสี่ยงโชคก็ทำมากระจัดไป
ครับแม่นอยู่ครับ บ่มักกับพันเนาะ
อ่ะพี่น้อง FC คันนี้ครับผมมาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ อันนี้ปู่หนองหลักให้ลาวพัฒนา พาไปจีบสาวลาวกันนะครับพี่น้อง หลังจากจีบสาวลาวมาหลายๆสำนักบัดนี้มาหาสำนักของปู่หนองหลักกัน นะครับผม
อาจารย์ที่พาไปสายสาวลาว
อาจารย์จะพาไปจีบสาวลาว นี้พาไปเอาตู้แรกงวดแรกได้เลยอาจารย์เนาะ
งวดแรก
งวดแรกครับผม
โอ้ขันเขางวดนี้
งวดแรกงวดแรกแหกมัน
งวดแรกแหกมัน
แม่นครับ
เอาเงินกี่ไม่หลายเด้อครับเนี่ย
งวดแรก
งวดแรก
ลาวมักซื้อเลข
งวดแรกแหกมัน
ครับ
ครับเอาไปเลยครับเอาไปเลย
ก็เขามาหลายงวดแล้วเนาะครับ
ที่แคปหน้าจอแล้ว
ตามสูตรมาหลายงวดเลย
เขามาหลายงวดแล้ว
ตามสูตรนี่ก็เขาดีอยู่เลย
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
สำหรับอาจารย์ลงมือนี่ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับงวดแรกครับผม
ครับงวดแรกของ
งวดแรกแหกหมานต้องหมาน
ต้องมา
งวดแรกมาแหกมัน
โอ้แต่ว่างามอยู่
ครับผมแตะว่างาม
คือกันล่ะครับไปใส่เบ็ดป่าน้องไม้มัน
ครับเป็นเลขที่สวยพี่น้องส้ม
สวยงาม
สาวเล่าวกับพี่ตะปูที่สวยพี่น้องเอาวันนี้ อาจารย์น้องหลักพา FC ไปจีบสาวลาวของงวดวันที่24คือวันศุกร์24เดือนมิถุนายน65เนาะปูเนาะ ครับปูน้องหลัก เลขติดเลข ก็มี0มี1มี2แล้วก็มี5มี6มี7จับคู่ นะครับผมแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ แอดทำลายปุ่มปากแล้ว <laughs> ทำได้ย่อยปากแล้วเรารู้โพดพี่น้องเบิดมือมื้อนี้พี่น้อง
98น้ำย่ายใหญ่หรอ
ไอ้ท่านผู้ชมแคปเราจะชอบตัวไหนจัดตัวนั้นได้พี่น้อง
โอ้แคปหน้าจอไว้
วิ่งรูด1รอง6ใครชอบวิ่งนักวิ่ง ก็วิ่งเอารูดไป1หลักหนึ่งเลยพี่น้อง งวดนี้รับรองว่าสาวลาวอะไรมาเป็นหลายกีบพี่น้อง
ก็ มีแค่นี้เนาะครับอาจารย์เนาะ
มีแค่นี้แหละ
เอาถือเพื่อโศกมัน
สายรุ่นสายมัก
ครับ
สายเสี่ยงโชคมัก
ครับผม
สาย
ครับสาย
รุ่นนะ
เสียงโศกลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ
สวดชุดนะ เอาต่อไปถ้างวดนี้เขาอาจารย์ พวกแอดมินสิได้เขามาสองมือมาสามมือมาได้บ่ล่ะ
<laughs> บาเมอร์ครับ
<laughs> บางมือมาได้บ่เนี่ย
เออ
มาว่าหยังเพราะว่าถ้าเลขของอาจารย์เขานี่
ลองเบิ่ง ลองดูก่อนงวดแรกมันสิมาบ่มันสิ
ครับผม
ครับ
มาบ่เนี่ย
วันศุกร์
อืม
วันศุกร์บัดนี้ก็รอวันจันทร์เนาะอาจารย์เนาะ
วันรอดวันจันทร์
ครับผม
ได้พักอยู่
วันศุกร์จะแตกกันไหม
อันได้พักอยู่ครับสองมือได้พักสองมือ
อา อา
ครับผม
เสาร์อาทิตย์
<laughs>
ลองเบิ่งดู
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับเด้ออาจารย์แนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับครับผม
นี่ครับอาจารย์ก็
ผมมักแต่ตัวเน้นนี่แหล้วเม็ดเดียวโคโลนี่นะผมมัก หายากครับเน้นให้ตัวเดียวเม็ดเดียว
เพราะเพิ่นเรียกข่อยสูตรของข่อยมันบ่เป็นจังซี่มันมาแตะส้นกันมันเลย พลาด
ขั้นส้นกันจับยากว่ะ
ยาก
อ๋อ อันนี้ของอาจารย์มาส้นเนี่ยเหรอครับ
ถ้าชนกันเป็นตัวเด่นชุดนี้
เป็นตัวเด่น
ครับผมโอ้ถ้าชนกันเป็นตัวเด่นเนี่ยบ่อาจารย์
เออ <chuckles> ชุดนี้มันบ่มีมันบ่ชน
บัดนี้สูตร ของมื้อนี้ของวันศุกร์ นี่วันที่24นี่บ่ชน
บ่ชน
เมื่อวันนี้บ่ชนเนาะอาจารย์
อืม
ปกติกูเที่ยนี่อาจารย์คำนวณมานี่ เบิ่งมานี่ก็สิชนกันทุกมื้อ
อืม
มีมื้อวันที่24นี่ ก็บ่ชนเนาะอาจารย์เนาะ
อืมบ่ชน
ก็ลองเบิ่งในพี่น้องชมถ้า สูตรใดชนกันวันไหนชนกันนี้ รับรองว่าบนล่างลาวพัฒนาแตกแน่ๆ ครับผม เนี่ยครับท่านผู้ชมเอา แคปหน้าจอไว้เรียบร้อยครับ จะเอาสูตรนั้นไหมผมจะทายเอาไว้อาจารย์
หือ
ว่า มาทายดิ
ว่าเอาตัว
ตัวไหน
อาจารย์เขียวไว้อีกวะนี่
ใบเขียนใบแรก
หือ
เอาไว้อีกวะนี่
นั่นแหละ
บ่นี่เขาเขียนมาได้
ผมขออย่างเดียว
เขาเขียนมาได้
ผมขออย่างเดียวไปอ่าน ห่วยถ้ามันเข่าผมไปอ่านอีกดิถามเบิ่งของผมโลด
<chuckles>
ขอถ้ามันเข่าผมสิไปอ่านสรุปอีกดิ
อืม
ครับผม
เห็นพ่อใหญ่นี่สรุปประจำ
ครับ ของผมมันกินผมมักกินโปมเนี่ยครับ
<laughs> มากินโฟมดิ ขอขอบคุณเพื่อนที่ทุกท่านนะครับผมถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้อง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม ปู่หลักปล่อยลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันนี้มาด่วนๆกันพี่น้องชม เข้าไปครับผมเพิ่มอีกหนึ่งที่ หนึ่งสำนักกันพี่น้องชมแอดจะสรุปให้หลังจาก สำนักใดแตกปกติท่านนะพี่น้อง ครับผมขอบคุณมากครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ